นี่คือเมลิสซาและเจนิส พวกเขาชอบเล่นตุ๊กตาด้วยกัน เมลิสซาชื่นชอบบาร์บี้ส่วนเจนิสเป็นแฟนตัวยงของแบรส หวัดดีมาเล่นด้วยกันไหม เฮ้ยเดี๋ยวพวกนั้นสิลิเลียนยังเล่นตุ๊กตาเหมือนเด็กๆ เราต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคน และนี่คือวิเวียนและลิเลียน พวกเธอเป็นสาวที่ป๊อปและสวยที่สุดในโรงเรียน เจนิสและเมลิสซาคงไม่สามารถลบล้างความอับอายครั้งนี้ได้แน่ๆ ฉันก็อยากสวยเหมือนบาร์บี้ ส่วนฉันอยากเป็นเหมือนแบรส แต่เราไม่มีวันเป็นแบบนั้น ไม่จริง ตอนนี้พวกเธอกำลังถูกส่งเข้าไปใน challenge ที่นี่เธอจะกลายเป็นสาวงามอย่างน่าเหลือเชื่อ มาเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองกันเถอะ ไปดูกันเลย เริ่มจากตรงไหนดีนะ พวกเธอเข้าใจแผนแล้วใช่ไหม แน่นอนไม่ยากเท่าไหร่ ขั้นแรกคือใบหน้า ถอดแว่นออกก่อน และก็ทามาร์กให้ทั่วใบหน้า ค่อยๆทา มันจะทำให้ผิวเนียนนุ่ม ฮะ เจ๋งจัง โอ้โห ฉันชอบ มันกลายเป็นโฟมแล้ว ดูสิเจนิสโหเกิดอะไรขึ้นกับเธอ อะไร ก็มาร์กหน้าเหมือนกันไง ใต้ตาแล้วก็ริมฝีปากด้วยโอ๊ยทำไมเธอถึงหน้าดำแบบนั้นน่ะ ตกใจหมดเลย เธอก็ทำฉันตกใจเหมือนกัน ช่างเถอะ มาดูผลลัพธ์ของเธอดีกว่า ได้เลย เอาแผ่นมาร์กออกได้ ไม่เหลืออะไรบนใบหน้าแล้วดูสิทุกคน ผิวชุ่มชื้นมากๆ ผิวก็เงางาม สุดยอด เมลิซาเอาผ้าไปเช็ดสิ เอาออกเลย โอ้โห ใช่แล้วดูสิ ผิวของฉันก็สดใสขึ้นมากๆ หลังจากมาร์กเราก็สวยขึ้น แต่ฉันไม่ชอบคิ้วหนาๆเลย ต้องจัดการแล้ว มีหมากฝรั่งเหนียวๆอยู่ มันจะช่วยกำจัดคิ้วส่วนเกินได้ เจนิส ดูสิ เจ๋ง ฮะ เอาล่ะกำจัดมันกัน ค่อยๆทา เจนิส เอาไหม แน่นอนเอาสิ ฉันต้องกำจัดหนวด มันดูคล้ายสลามเลยอะเอามาทาที่หนวด เจ๋ง เอาล่ะ เอาออกได้ยังอะ เร็วเข้า 3 2 1 โอ๊ย จะเป็นบ้าเลย ใช่ การแว็กซ์ขนเจ็บนิดหน่อย และการดึงหมากฝรั่งก็เจ็บเหมือนกัน เร็วและได้ผล สาวๆ เธอดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ถึงจะเจ็บแต่ก็สวยนะ เมลิซ่าขอบคุณนั้นอยู่ข้างๆฉัน ขอบคุณเธอเหมือนกัน นี่เจนิส ฟันของเธอเหลืองมากเลย ฉันว่าเธอควรจะฟอกฟันนะ จริงเธอพูดถูก เราต้องดูแลฟันเหมือนกัน ฉันรู้ว่าเธอต้องการอะไร เอายาสีฟันไวท์เทนนิ่งไปใช้สิ ขอบคุณนะ ค่อยๆบีบยาสีฟัน เอาละ โอ้ รู้สึกดีจังเลย แต่ว่าจะล้างออกยังไงอะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเองนะ ใช้ปืนฉีดน้ำ สำเร็จโอ้โหเจนิสฟันของเธอขาวและก็สวยมากเลย ฟันสวยไร้ที่ติ แล้วฉันทำมันกับฟันของฉันดีอะ ยาฟอกสีฟันเอาไม่อยู่แน่ๆ เมลิซ่าอย่าเพิ่งเศร้านะ ฉันว่า วีเนียช่วยเธอได้ เอาไปสิ มันจะทำให้ฟันของเธอเรียงสวย โอ้โห ฉันยิ้มสวยแล้วเจนิสขอบคุณนะ เธอทำให้ฉันยิ้มได้อย่างมั่นใจ สาวๆพวกเธอเปลี่ยนไปจากเด็กเนิร์ดเพี้ยนๆเป็นสาวสวยแล้วนี่มันสุดยอดมาก ลองดูก่อนและหลังสิ ภารกิจแรกสำเร็จแล้วทีนี้ก็ไปกันต่อ ต่อไปถึงเวลาแต่งหน้า โอ้ตื่นเต้นจัง โอ้เมลิซ่าเธอทำอะไรอะ ฉันเริ่มแต่งหน้าแล้วทารองพื้นไง ผิวของฉันจะเรียบเนียนขึ้น ดูสิ สีผิวเสมอกัน จริงด้วย ส่วนฉันมี life hack หนึ่งนะ ติดเทปที่ริมฝีปาก และก็คิ้ว เอาลูกกลิ้งมา จุ่มลงไปที่รองพื้น ใช่แล้ว จากนั้น เอามาทาให้ทั่วใบหน้า ทำแบบนี้ยิ่งเร็ว เกลี่ยรองพื้นบางๆให้ทั่วใบหน้าในพริบตา ลอกเทปออกเรียบร้อย นี่เป็น life hack ที่เจ๋งจริงๆอะถึงเวลาของอายแชโดว์มาใช้สีชมพูกัน เจ๋ง ว้าว เข้ากับฉันมากเลย ฉันมีไอเดียที่น่าสนใจกว่านี้ วาดรูปหัวใจบนกระดาษ ใช่แล้ว จากนั้นก็ตัดออก ทีนี้เอามาติดที่แก้ม ฮะ ต่อไปก็ทาอายแชโดว์สีชมพูทับลงไป จากนั้นเอากระดาษออก ออกมาเป็นหัวใจน่ารักน่ารักที่แก้ม ตอนนี้ฉันต้องการ glitter ทาที่ตาเพิ่มความแวววาว นี่ไง ตรงนี้ด้วย ติดเพชรและขนตาสวยๆ ดูสิตาฉันเปล่งประกายวิ้งวิ้งโอ้โห ขนตายาวจัง จนพัดได้เลย ระวังนะ พายุมาแล้วเจนิส มีกระดาษปลิวมาที่หน้าฉันน่ะ อ๋อรอยหน้าฉันนั่นเอง เจ๋งจัง ฉันนึกออกแล้วว่าสิ่งนี้ช่วยได้ยังไง เอาแผ่นพลาสติกมา แล้วก็แต่งหน้าทับลงไปบนกระดาษ และจากนั้นเอามาทับที่หน้าตัวเอง ลูบๆ และจากนั้นลอกแผ่นพลาสติกออก ดูสิทุกคน เครื่องสำอางติดอยู่ที่หน้าฉันได้อย่างสวยงาม แค่ต้องเพิ่มอายไลเนอร์กฎสำคัญคือแค่ต้องเขียนเส้นให้เท่ากัน อะไรอะ ฉันทาลิปสติกแล้วและใส่ดาววิบวิบด้วย สวยจังเลย คิดว่าไงเจนิส น่ารักไหม เกิดอะไรขึ้นกับหน้าเธอ เอากระจกมาหน่อยสิโอ้ไม่นะ ฉันกรีดตาได้แย่มาก แต่นึกอะไรออกแล้ว มาทำของตกแต่งจากปืนกาวกัน พอมันแข็งตัว ให้ทาอายแชโดว์สีโปรดลงไป เรียบร้อย จากนั้นเอามาติดที่หน้า ทีนี้ฉันก็มีขนตาเฉียวๆ และก็ตาเฉียวด้วยและยังมีดาวด้วยล่ะ โอ้โห สาวๆ พวกเธอแต่งหน้าได้เจอสุดๆ จนแทบจะไม่ได้ มาดูการเปลี่ยนแปลงกัน ถ้าชอบกดไลค์เข้ามารัวๆ ขั้นตอนแต่งหน้าเสร็จแล้ว งั้นก็ไปกันต่อเลย ฉันอยากทำผมเป็นสีสีนะ มีสีส้ม และต่อไปก็มีสีชมพู สีเขียวและสีฟ้า ดูสิน่ารักและสดใสแค่ไหน เจนิสจะทำอะไรอะ ฉันติดผมปลอม สีเงินวิบวับ สวยจังเลย ฉันชอบผมทรงนี้สุดๆ พวกเธอสวยมาก ทรงผมออกมาอย่างสวยงาม ดูก่อนและหลังกัน ทรงผมพร้อมแล้ว ทีนี้ก็ไปกันต่อ ติ๊กถูกให้ด้วย พวกเธอเก่งมาก สาวๆ พวกเธอต้องมีชุดนะ เลือกกันได้ตามใจชอบ นี่คือห้องลอง เพื่อหาชุดที่เข้ากับพวกเธอมากที่สุด รีบไปลองกันเลยทุกคน ไม่รู้เลยว่าจะเริ่มจากตรงไหนอะ โอ้แจ็คเก็ตน่ารักจัง เจนิส มันต้องเข้ากับเธอแน่ๆอ๋อฉันดูรักสุดๆ มีความสุขจัง ฉันมีบางอย่างให้เธอเหมือนกันนะ รับสิ ว้าว นี่มันน่าทึ่งมาก ไม่มีชุดไหนดีเท่านี้แล้ว ใช่ พวกเธอตัดสินใจเลือกชุดได้เร็วมาก ถ้าไม่บอกคงไม่รู้ว่าพวกเธอเป็นเด็กเนิร์ดมาก่อน ลิเลียนดูนั่นสิยายเนิร์ดพวกนั้นมัน ตอนนี้พวกเธอกลายเป็นสาวสวยสุดฮอต ไม่อยากจะเชื่อเลยสาวๆ พวกเธอสวยมากๆ จริงเหรอขอบคุณนะ บอกเราในคอมเมนต์ว่าเธอชอบลุคใหม่ของเมลิซ่าและเจนิสไหม ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย